ฝากงานวัด งานประจำปี งานนมัสการ ปิดทองไหว้พระวันที่ 14นะตั้งแต่ 14 กุมภาไปถึง 22เนาะถ้าจำไม่ผิด1อาทิตย์ 9 วัน 9 คืนนะก็ฝากโยมนั้นช่วยกัน ประชาสัมพันธ์ไปด้วยนะ งานประจำปีของวัด จะมีงานประจำปี ทุกๆปี ก็ถือว่าเป็นการสมโภชวัดไปด้วย ที่ได้สร้างมาแล้วก็มี เริ่มแต่งานปิดทองฝังลูกนิมิต เมื่อปี 2562 ตั้งแต่มาแล้วเราคิดกำหนดว่า เป็นการเฉลิมฉลองวัดไปในตัวทุกปีทุกปีไปก็จะมีการ งานประจำปี 9 วัน 9 คืน นายโยมก็ไม่ได้มีการละเล่นเถิดเทิงอะไร ก็ถือว่า เปิดให้ปิดทอง เฉยๆถือว่าเป็นงานประจำปีของวัดไป 9 วัน 9 คืน ก็ช่วยกันนะโยมประชาสัมพันธ์ไป เพราะว่าต้องอาศัยพวกเราช่วยกัน นะให้คนทางใกล้ทางไกลได้มา ก็ไม่ได้มีสื่อออกไปมาก ก็ถือการทำไปเรื่อยๆนะในวันนี้ ก็เป็นโอกาสที่พวกเราแล้วก็วันที่ 21 แจ้งทราบวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นวันเสาร์ห้าตามประเพณีบุรพาจารย์ก็คืองานไหว้ครู ปีนี้ ก็มีการ ถวายเจริญพุทธมนต์ถวายพระทหารเพล อย่างที่เคยได้ทำมาในภาคบ่าย ก็มีพิธี ที่เรียกว่าปลุกเสกคน วันเสาร์ห้านั้นให้จำไว้อย่างเลิกตำราของหลวงปู่ปานวัดบรมโคเนี่ย นะครูบรรลุเลิกของหลวงพ่อพระราชพรหมยานวันเสาร์ใด ที่ตรงกับวันเสาร์ขึ้น5 ค่ำจะเป็นเดือนใดก็ตามในปีนั้นๆเนี่ยจะไม่ประกอบพิธีทำการมงคลทั้งปวง เว้นไว้แต่งานพุทธาภิเษกงานล้างอาถรรพ์ใดๆ แต่หากว่าจะทำการใดที่เป็นมงคลเนี่ย ในวันเสาร์ห้าถือว่าเป็นวันแข็งจะไม่นิยมทำกัน เพราะฉะนั้นเวลาญาติโยมจะทำอะไรก็ดู บางคนคิดว่าเอาสะดวกละ วันเสาร์ห้า ต้องรู้ว่าขึ้น5 ค่ำ ไม่กำหนดเดือนนะจะเป็นเดือน 1 เดือน 2 เดือน 9 เดือน 8แต่ถ้าเป็นวันเสาร์ขึ้น5 ค่ำจะงดการทำมงคลทั้งหมด จะเป็นงานแต่งงานบวชงานทำบุญบ้านงานอะไรก็แล้วแต่ ในวันในเดือนนั้นนะจะไม่ประกอบการมงคลในวันเสาร์ขึ้น5 ค่ำอันนี้ก็เห็นมาหลายงานบางคนบอกโอ้ไม่ถือฤกษ์ยามแล้วนะ ที่ อาตมาได้สัมผัสงานมาบางครั้งทักท้วงแต่เจ้าภาพบอกไม่เป็นไร ก็สังเกตมีเหตุทุกงานเหมือนกันนะ มีงานแต่งเสาร์ห้าบอกเขาไม่ทำกันนะแต่ไปดูฤกษ์มา ทางฝ่ายผู้หญิงดูมาแล้วบอกมันจะไม่เหมาะสุดท้าย โยมพระประธานโต๊ะหมู่คอหักนั่นเนี่ยนี่ที่หลวงพ่อไปในงาน พอกลับมาก็ตีกันหัวล้างข้างแตก <laughs> เสร็จแล้วก็เลิกกัน บ่าวสาวก็อยู่ได้ไม่ถึง7 วันก็เลิกกันแต่งงานใหญ่โตกินเลี้ยงอย่างดี อันนี้ก็มี พองานทำบุญบ้านก็มีเหตุอีกนะโยม หลายที่ ที่มาบอกนิมนต์หลวงพ่อมักจะไม่ ค่อยรับบอกว่ามันไม่ดีมั้ง เปลี่ยนไม่ได้หรือบอกไม่เป็นไร อีกบ้านที่ทางปทุมถ้าจะไม่ผิดนะอาจจะลืมไปบ้างนานจัด พอทำบุญบ้านเสร็จเอาของไปส่ง ขากลับมาก็ดีนะโยมยังรอด รถก็ชนเสาไฟซะให้ เจ้าภาพ เจ้าของบ้านเราของไปส่งวัดกลับมารถเลยบ้าน ยังดีนะมีเสาไฟเบรก เบรกเสร็จก็ ขาหักอย่างเดียวนะบอกแม้เกือบคอหักไปแล้วว่างั้นนะ อันนี้ก็มีเหตุ เพราะเรื่องบางอย่างที่โบราณเขาถือกันมาเนี่ยก็มีเหตุมีผลนะ บางครั้งเราจะเชื่อได้บ้างไม่เชื่อบ้างแต่ที่โบราณเนี่ยเขามีเหตุมีผล แต่ครูบาอาจารย์ก็ทำกันมาแล้วนะเขา ตำราต่างๆเนี่ยก็เกิดจากการคำนวณ สิ่งที่เกิดขึ้นนะในส่วนหนึ่ง ฤกษ์ยามงามดีเนี่ยที่เขาคำนวณทำไม สมัยโบราณเนี่ยเวลาแม้แต่การออกรบทัพจับศึก เขาจะต้องดูฤกษ์ยามเหมือนกัน เขาต้องมีฤกษ์ในการออกนะถ้าฤกษ์ไหนออกไปแล้วเนี่ยแพ้ จะเห็นว่า ทุกบ้านทุกเมือง โดยเฉพาะของเราเนี่ย ที่มีพระมหากษัตริย์เนี่ยจะออกรบ ต้องให้โหราธิบดี ดูดวงก่อน ว่าจะยกทัพออกไปแล้วเนี่ยยามไหนฤกษ์ไหนควรและไม่ควร แม้แต่โจรนะโยมเขายังดูฤกษ์นะ คนโจรสมัยก่อนเสือสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ปล้นกันมั่วนะ แต่สมัยนี้ไม่ต้องดูแล้วนะอาศัยลูกฟุกเอา สมัยก่อนเสือจะออกปล้นเขาต้องดู ว่าฤกษ์เนี้ยออกไปแล้วเนี่ย ปลอดภัยไหม เพราะฉะนั้น จะเห็นว่าเป็นยามพม่าแหกคุกเนี่ยเรียกยามอุบากองนะ ยามอุบากองนี่สำคัญอาตมาก็เคยลอง แล้วก็ให้โยมทำดูให้โยมลอง โยมคนหนึ่งก็พยายามอยากจะลองเหมือนกัน บอกว่าให้จับยามสามตายามอุบากองเวลาไหนเดินทางเวลาไหนควร เราบอกถ้าเลยจากยามนี้ไปเป็นยังไงบ้างนะ โยมก็ลองไปออกเลิกที่เขากากบาทเหมือนกันเขาห้าม แกบอก ก็จริง พอออกไปมันก็มีเหตุอย่างนั้น เพราะบางทีเลิกยามถ้าไม่รู้เราก็จะไม่เป็นไร แต่ถ้าเราเชื่อ เราเลื่อมใสเรานับถือเนี่ยนะแต่ไม่ใช่ให้งมงายนะ มันก็มีเหตุแต่ถ้าดวงชะตาของเราหรือกรรมที่มันยังไม่มากำหนด มันก็ทำให้เราปลอดภัย มันขึ้นอยู่กับกรรมวิบากก็คือสิ่งที่ทำดีทำชั่วมันสะสมเอาไว้ ถ้าความดีมันมากอยู่มันยังไม่ลดหายไปก็ทำให้เรารอด หากว่าความดีของเรามันลดไป มันก็เป็นกรรม ที่จะเกิดขึ้นกับเรา ด้วยดีหรือชั่วแล้วแต่ก็มีผล บางคนบอกแหมทำดีแล้วทำไมมันไม่ได้ดี นะไอ้ตัวที่ดีเนี่ย แต่มันมีสิ่งไม่ดี มันตามตัวเราอยู่ตลอดเวลาใช่ไหม จนมันแก่ตัวขึ้นมาแล้วมันฟักตัวแล้วไอ้สิ่งที่ไม่ดี มันก็เป็นผลให้เรานั่นเอง วันฉันใดก็ฉันนั้นเหมือนที่เราทั้งหลายมาทำกันทุกวันนี้ แต่กี้ได้บอกไว้ว่าประเทศเราเนี่ย แผ่นดินของไทยเนี่ยจะมีอะไรที่หวุดหวิด มีเรื่องราวมากมายที่ฉิวเฉียดถ้าเป็นบางสถานที่บางแผ่นดินบางประเทศไปไม่รอด แต่ของเราก็รอดเสมอมาหนึ่งในนั้นก็คือ ประชาชนหรือพวกเราเองเนี่ย ที่นับถือศาสนา อย่างน้อยเรามาวัดตั้งใจมาไหว้พระเราก็ อธิษฐานแต่สิ่งดีขอแค่คล้ายปลอดภัย สุดท้ายทานบารมีเราก็ทำมาวัด หยอดตู้คนละบาท2 บาท10 บาทตามอัธยาศัย สิ่งนี้มันเป็นผลที่มหาศาลเป็นเกาะแก้ว นะที่ปกป้องคุ้มครองเรา ไม่ใช่ว่าเรามีเงินมากแล้วปลอดภัยได้บุญใหญ่ มีเงินน้อยอัดน้อยแล้วจะได้บุญน้อยไม่ใช่ มันอยู่ที่กำลังใจของพวกเราทั้งหลายที่มาอย่างเช่นวันนี้ที่เรามาทำ คนที่จะรู้ก็คือตัวเรา นะ เหมือนกับคนที่อยู่ ในครั้งพุทธกาล พราหมณ์ทำบาปมาตลอดชีวิตเป็นนายพราน แต่สุดท้ายสำนึกผิดไปอยู่ในพระวิหารเชตวัน ไปอยู่ในวัดเชตวันวรวิหาร นะ ก็ไม่มีบุญที่จะเห็นพระพุทธเจ้า แต่มีบุญได้เห็นจีวรที่พระพุทธองค์ได้ตากเอาไว้ ก็พยายามจะดักให้เห็นให้ได้สักวันหนึ่งต้องเจอ แต่ก็วิบากกรรมทำอกุศลกรรมเป็นนายพรานมาตลอดชีวิต ก็ทำให้ไม่เจอพระพุทธเจ้าแล้วในที่สุดนายพรานนั้นก็ตาย พอตายไปแล้ว อานิสงส์ที่ ได้ทำความดีได้กวาดวัดวิหารเชตวัน มีจิตเลื่อมใสพุทธานุสตินึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ก็ทำให้ไปบังเกิดเป็นเทวดาได้7 วันเท่านั้น7 วันสมัยนั้นในสมัยอายุขัยของเทวดาเบื้องต้นนะในดาวดึงส์ ท่านว่า100 ปีมนุษย์มันก็1 วันของเทวดาโยมก็นึกเอาแล้วกันไปอยู่700 ปี หมดอานิสงส์บุญที่ได้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าสำนึกผิด เมื่อหมดจากความเป็นเทวดาก็ต้องไปรับใช้วิบากกรรมอกุศลกรรมที่ทำไว้คือลงนรกต่อไป ส่วนอีกคนหนึ่ง นะก็อยู่ใกล้ชิดอยู่กับพระพุทธเจ้าตลอดเวลา นะมองเห็นพระพุทธเจ้าทุกวันทุกเวลา นะเรียกว่ามีแต่โอกาสสร้างคุณงามความดี แต่ว่า อำนาจแห่งอกุศลมันครอบงำ ฟังธรรมทุกวันแต่ก็ไม่ได้ดีสักที สุดท้ายก็ต้อง ตายจากตกนรกอเวจีนะอย่างลึก นี่แหละโยมเปรียบเทียบ ขนาดอยู่ใกล้พระพุทธเจ้าทำดีได้ทุกวันแต่สุดท้ายต้องลงนรกว่าตายจากโลกมนุษย์ไป แต่นายพรานไปเป็นเทวดาอยู่700 ปีมนุษย์ นะ อันนี้ก็เปรียบเทียบให้เห็นว่า เราอย่าได้เหนื่อย อย่าได้หน่าย อย่าได้ภาษาไทยว่าอย่าขี้เกียจ ถึงโซเชียลหรือข่าวต่างๆหรืออะไรใครจะพูดยังไงก็ตามบางที พอเราฟังมากๆความสะท้อนใจตัวเองไม่เอาแล้วกูขี้เกียจรำคาญ ไอ้ตัวนี้แหละโยม จริงๆแล้ว คนที่ซวยคือตัวเองนะไม่ใช่ใครครับรำคาญเบื่อไม่อยากอะ ไม่อยากไปทำบุญแล้วรำคาญ เบื่อคนนั้นเบื่อคนนี้ เรียกว่าขี้เกียจรำคาญรำคาญเราจะพูดอยู่เสมอ ไปทำแล้วทำบุญเหมือนไม่ได้บุญ อันนั้นก็แสดงว่าศรัทธาความเชื่อของตัวเรานั้นไม่มี โดยแท้ เพราะฉะนั้นถ้าโยมบอกจะเบื่อเนี่ยต้องคิดว่าหลวงพ่อน่าจะเบื่อมากกว่าเนาะ เบื่อไหมเจ้าวาดนี่น่าเบื่อนะ30 กว่าปีแล้วเนี่ยเป็นมาเนี่ย ไม่รู้จะไปบ่นกับใครโยมเบื่อวัดเหลือเกินแล้วพ่อจะไปบ่นให้ใครฟัง โยมมาบ่นได้หลวงพ่อเบื่อเหลือเกิน แล้วอาตมาจะบ่นให้ใครฟังโยมฉันน่ะเบื่อวัดเหลือเกินแล้วอาตมาจะไปอยู่ไหนอะโยม เบื่อเหลือเกินโยมนินทาอาตมาอยู่เรื่อยเลยฉันโดนโยมว่าอยู่เรื่อยฉันละเบื่อเหลือเกิน วันนี้นะบิณฑบาตได้น้อยเหลือเกินเบื่ออีกแล้ว วันนี้ไม่ได้นะโยมไม่มาถวายเงินเลยโยมเบื่อเหลือเกิน แล้วอาตมาจะไปอยู่ที่ไหนเบื่อโยม ก็ไปได้ว่านรกอะไรอีกก็เบื่อเนี่ยระวังอย่าให้มันเบื่อนะต่อไปนี้ชื่นใจ ลองทำอาการดีใจนะโอ้จะไปวัดนะ เต้นโลดเลยนะลองทำให้ดีใจได้วันนี้จะไปวัดแล้วโว้ยนั่นเดิน วิ่งรอบบ้านเลยนะเขาถามเป็นอะไรจะไปวัด <laughs> อันนี้ก็เนี่ยแสดงความสุข เหมือนเด็กดีใจเคยเห็นไหมเต้นโลดโดดไปโดดมาดงแดงดงแดง เขาจะได้ถามเป็นไรวะบอกดีใจเรื่องอะไรจะได้ไปวัดลองทำดูสิ ต่อไปนี้ไปทำนะไม่ใช่ไปวัดไป บางคนไม่ ถอนหายใจเหมือนแบกภูเขาสัก10 ลูกไปวัดไป ไว้วันหลังเหอะเหนื่อยเหลือเกิน ไหม ไปดูหนังไหมเมื่อไหร่วะเมื่อไหร่วะ ไปสิไปสิไปกินกันไหม ไปกินหมูย่างหมูกระทะไปกินเที่ยวร้านอาหารไหมไปสิเดี๋ยวกูไปรอมึงนะ รีบไปรอเขาก่อนเลยนะ ไปวัดไหมมึงไปก่อนเถอะเดี๋ยวกูตามไปวันหลังนั่นจบเลยชีวิตเห็นไหมสรุปแล้ว ตั้งสติให้มั่น อยู่ในสิ่งที่เป็นกุศลก็ทำจิตให้เป็นกุศลเอาละในเวลาสมควรเดี๋ยวก็จะเกินเวลาเนาะตั้งใจไว้เอาต่อไปนี้เป็นตามหน้าที่พิธีกร